เพชร ได้กี่ตัวแล้ว
ห้าสิบตัว
ห้าสิบตัว
ปลาซิว
ปลาซิว
ปลาซิวเหรอ
เอาไปลงน้องเฮามอง
อืม
เฮาสิไปลงข้าวเดียวซ้ำเฮาสิก้อย
นี่เห็นบ่
อืมเนี่ยลงน้องสาวเฮานี่ซ้ำสิก้อยข้าวเดียว
ปลาโจไร
ปลาซิวหลายติ
เออปลาซิวนี่พอได้กินอยู่
ปลาซิว
เอามาอู้มันไหนแล้วเนาะอู้แล้วก็เนี่ย
แม่นบ่
ลงน้องสาวปลาซิวนี่พอได้กิน
นี่
น้ำก็บ่เลิกน้ำมันน่ะ
เฮียนปึง
เอาวะ
หนาว
เย็นเลยดิน้องสา
ถ้าเฮาเรียนตามตามมันบ่ถือม่วงเฮาได้ปลาซิว
แม่นบ่
เออเฮาต้องเอาลงอะเฮาขึ้นเฮาขึ้นมานั่งซ้อม
บ่
เวลามันติดมันก็
โอ้
ม่วงอยู่
เขาบ่ต้องไปเรียนตาม
เออเฮาเรียนตามตามมันมันสิแตก
เออ
มันน่ะ มันสิแตกมันสิบ่ถือม่วงนะ
ๆแม่น
ตัววาย
เออ
พี่รุ้
ไล่ไล่ไล่
ไล่ปลา
เฮ็ดไหลดิ
เขาว่ามันบ่ไล่ได้มันจังติดติด
เร็วเร็วเร็ว
เอาไปนั่ง
ดูดิได้กี่ตัว
เล่น
ได้ห้าสิบตัวแล้วใช่ไหม
ปลาซิวมันมาเงียบนะลงเงียบๆเฮาคือขึ้นมาบัดนี้ บ่คือปลาตัวเด้ปลาตัวเขาจังไรเห็นจังไรตามๆนั่น
อู้มันลื่น
ปลาตัว
ก็ตรงนั้นมันลื่น
โอ้
เพชรไหวแบบไม่ไหว
เออทำงั้นแหละ
น้ำเลิก
เออเสือตกน้ำเสือตกน้ำพอดีครับตัว
ผมกับบ่เปียก
คือว่าอาบคือว่ามุดเลย เพชร มุด ล้ำน้ำเลย
หนาว
น่านเห็นบ่แมนจะลงไปได้ยังไงมันหนาว <laughs> เย็น
น้ำมันใสอยู่เขาเด็ดอยู่
ทำคนเนี้ยไล่เนี่ย หืม
บ่คนแน่นี่ น้ำใส
หืม
น้ำกำลังพอดีอาบน้ำซ้ำกำลังพอดีเด่น
อืม
น้ำเลิกที่พอเลยจก
เออจงใหม่
ตะกี้มัน
ผู้ใด
จงใหม่
อืม
สาไง
อ่าแล้วนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่ม
มีผม
ไล่ปลาแล้ว ไม่รู้จะติดมองหรือเปล่า
น้ำมันเด้อ โมเฮียมาหวาน
โอ้ยบ่ได้หรอก
เป็นหยังมันเลิก
มันเลิกอยู่เลย
มันตึกบ่ถือ
หูลมมาก
วานเฮากับเฮากับวานห่าวแล้วเฮาก็ใส่สายกระไดไว้ยาวหน่อย
อืม
สวดลงทางกลางเฮาก็ค่อยห่าวขึ้นมา
แหบ่มี
รวมหัวมัน
ไงมีอยู่อยู่หน้าอยู่เฮือน
อยู่เหียน
มีมีสอง
วานเฮาก็เจือดลงกลางพุ่นแล้ว สวดสวดสวดลงเฮาก็เฮาก็
เขาสิเอาให้นิดหน่อยครับรถไปเอา
ม้วนม้วนขึ้นมาเอา
ถ้าเขาไปล้อมหัวมัน
คือเสียกบ่าวเฮาเนี่ย
สิติดปลาบ่แค่นั้นเดียว สิติดปลาบ่แค่นั้น
เฮาก็ห่าวอยู่เทิงทีเดียว
อ่า
จะสูบบ่จัด
อิหยัง
อ่าน
มันไม่ได้ปลา
กินกล่องบ่ได้ บ่กล่องคืนเลยติ ไปใส่ เล็กน้อยขึ้นมา
อ่ะ
อิหยัง
จับซื่อๆแต่ไม่ต้องไปกด มันบันทึกอยู่นะ
เอามันถึกเองแม่น
อยู่
อ๋อ
นี่เขาเสียไปลงหนองสาเขานี่ข้าวเดียวนี่เขาสิอยู่ขึ้นมา
แน่นอน ไล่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 
ไหนลองเอาไปลงเบิ้งถ้ามันบ่ถือเอาไปลงเบิ้ง
เอาไปลงดิล่ะ
เอาไปลงน้องเขาว่าซั่น
เออ ไปลงหนอง
ดื้อออกโลดไปน้องพูน
เก็บ
ไปลงหนองอ้ายพุ่น
บ่เห็นปลาบ่อนจักตัวมันหนามันเดือกบ่
เก็บอ้ายพาไปลงเนี่ยเอาขึ้นมาจะเข้า
เก็บ เพื่อนเก็บเอาเป็นแน่
อืม สามเฮาสิอู้สามเฮาสิก้อยเพี้ยนเนี่ยนะเลยข้าวเดียวเท่านั้น
แม่นบ่มันสิมันหลายปานนั้นบ่เย็นปลาซิว
แต่ว่าปลาซิวหลาย
เดี๋ยวไปไล่ห้อง กล้อง
กล้องเอาไปเอาไปจุ่มหม่องหัวเอามาก้อยใส่หมดแดงนี่
เอาไปไล่ เอาไปไล่น้องเขาว่าซั่นเก็บ เอาไปไล่ น้องของเพื่อนนี่
ก้อยดิบๆนี่
เนี่ย
ว่าอ้ายเข้าไป ลงน้องเฮา
อันนี้ดักไว้เหรอ
เก็บ
น้ำก็ใสกันนี่ล่ะน้ำก็แบบเดียวกันนี่ล่ะ
ปลาซิวนี่
แต่มันบ่เรื่องแนวนี้
บ่
เก็บแบบใด
เก็บเก็บเก็บ
เออได้แต่เหมือนเดิม
เก็บเอาไปน้องคนดีกว่าจังสิได้ว่าซั่น
ของเฮากำลังใส่ข้าวเดียวเท่านั้นล่ะ
บ่แม่น
เอาขึ้นมาเรื่อยนะสั้นคู่หกผมเนาะ
เบิ่ง
โอ้ย
ออกคือเนี่ย
คือบอกง่ายเลย
เอาเอา
คือบอกง่ายเลยฮะ
เอา
คือบอกง่ายแท้
เอาอีกทีเถอะ
โคโคโคนี่วันนี้เพื่อนเพื่อนวันนี้เพื่อนอ่า
ซ้ำ ซ้ำซ้ำเฮาสิอู้ซ้ำเฮาสิก้อยพี่บ่ได้กูได้ก้อยเด้อ
อ่า เรียนให้กัน
หูโขบโขบ
ไม่เจอกันตั้งยี่สิบปี นี่เพิ่งจะพ่อนากันเนี่ยละ
เพิ่นมาตั้งแต่ร้องเพลงอยู่วางบ่ทอก็ประกวดเพิ่นเนาะเท่ากูมื้อนี่เนาะตั้งหลายปีเนาะ
เออเออ มาสะ
สิบกว่าปีเนาะนี่เนาะ
เอ้ากุ้งกุ้งไปแล้วบ่ไหนมัน
นั่งกดสีขาวอยู่นะนั่ง นั่งกดสีขาวๆนี่ นี่กดขาวๆนี่
กดใส่
กดขาวๆ
มันสิถ่ายผู้ถ่ายติโอ๊ยโอ๊ย
นี่ยังอีก
โอ๊ย
นี่ยัง
เอ้ยน้ำตำขากู
น้ำต่ำเลยบ่
อือมันหญ้าบ่
ฮะ
อย่าดิ
เหยียบตอหญ้าบ่จัก
พอบักเดือกจริง
ตอหญ้าที่นั่น
ตัวยาวบ่มันก็แข็งขา
ตัวหญ้าตัวหญ้า
ตอหญ้าตอหญ้า
อืม เจ็บเจ็บเจ็บ